สวัสดีครับ น้อยหน่านอกฤดู ผลเริ่มโตแล้วนะครับ ผลโตโตชุดแรกๆเนี่ยอายุ2เดือนเศษๆแล้วครับ เหลืออีกประมาณ1เดือนเศษๆเนี่ยเราก็จะได้กินผลผลิตแล้วครับช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของแมลงวันทองหรือแมลงผลไม้ด้วยนะครับ เขาจะวางไข่ในช่วงที่ผลเริ่มแก่ครับ การป้องกันการกำจัดเนี่ย มีทั้งการใช้สารเคมีแล้วก็ใช้วิธีแบบ อินทรีย์นะครับผมจะใช้วิธีห่อ นี่ครับ เป็นถุงห่อฝรั่งนะ มีขายทั่วๆไปครับ ถ้าไม่ใช้ถุงห่อผลไม้เราอาจจะใช้ถุงพลาสติกทั่วไปก็ได้แต่ถุงพลาสติกทั่วไปเนี่ยเราจะต้องเจาะรูก่อนนะเพื่อไม่ให้น้ำมันขังในถุงครับถ้าน้ำมันขังได้เนี่ย ผลไม้ของเราที่เราห่อเนี่ยมันจะเน่าครับ ลงมือห่อกันเลยครับ นำถุงสวมเข้าไปเลยครับ สวมไปแล้วก็ใช้หูของถุงนะครับพันรอบกิ่งเขาครับ พันสัก2รอบครับ แล้วก็ผูกให้แน่นเลย เราใช้หูถุงพันรอบกิ่งเพราะว่าจะใช้กิ่งเนี่ยเป็นการพยุงผลไว้ด้วยเผื่อผลของเขาสุกเขาร่วงลงมาเนี่ย มันก็ยังอยู่ในถุงนะแล้วก็ไม่ร่วงลงพื้นครับ นี่ครับแบบนี้ครับง่ายๆ เรียบร้อยแล้วครับ ดูอีกผลก็แล้วกันครับ ถ้าไม่ห่อเนี่ยไม่ได้กินเลยครับ แมลงวันทองเยอะมากครับ กี่ลูกกี่ลูกก็เน่าหมดนะ วิธีปลูกที่กิ่งไว้เนี่ยมันจะช่วยเขาเรียกอะไรพยุงลูกนะไม่ให้หล่นลงกับพื้นครับ นี่ครับ นี่สังเกตดูนะหน่อยหน่านอกฤดูของผมเนี่ย ลูกใหญ่ๆก็มีลูกเล็กๆก็มีนะครับ แล้วก็กำลังติดดอกก็มีครับด้านล่างนี่ครับ การตัดแต่งกิ่งจะทำให้เราได้กินน้อยหน่าก่อนที่น้อยหน่าเขาจะออกตามฤดูกาลปกตินะครับ นี่ผมห่อไปหลายลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกสูงเนี่ยจะต้องเอาเก้าอี้มายืนนะครับ ลูกเล็กๆก็มีครับ ลูกเล็กๆเนี่ยเพิ่งอายุได้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ชุดนี้เป็นเพี้ยแป้งนะผมใช้ น้ำขี้เถ้าถ่านฉีดพ่นประมาณ 3-4 ครั้งนะครับตอนนี้เพี้ยแป้งก็ไม่อยู่แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับเพี้ยแป้งนี่มาอยู่ด้านล่างแล้วครับ แบบนี้ก็ต้องกำจัดเพี้ยแป้งก่อนห่อนะครับ สังเกตดูครับเห็นไหมครับว่า มีมดแดง เป็นพาหะของเพี้ยแป้งนะครับมันย้ายเพี้ยแป้งได้ครับ นี่ครับอย่างนี้ต้องกำจัดก่อนครับ เนาะผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราไม่ห่อ เราก็ต้องฉีดสารเคมีไม่งั้นเราไม่ได้กินผลผลิตอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเสียหายเพราะว่าแมลงวันทองเข้ามาวางไข่นะครับ ผู้ชมลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับฝากกดติดตามช่องนายปอพอเพียงกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ